ช่วยด้วย
เดี๋ยวนี้เป็นอะไรคะ
เกิดอะไรขึ้น
ลุงเจสซี่เป็นอะไรคะ
เดี๋ยวหนูไปหยิบยาให้นะคะ
ช่วยด้วย
Brianna's Secret Club.
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่อง Brianna's Secret Club อย่าลืมกดตรงนี้นะคะ Brianna
อุ๊ยสงสัยน้าฝ้ายกับน้าฝันจะมาถึงแล้ว
เดี๋ยวหนูออกไปรับเองค่ะ
โอเคจ้ะ
อ้าวสวัสดีค่ะน้าฝ้ายน้าฝัน
สวัสดีจ้า
หนูกับพี่เคสกำลังเตรียมอาหารอยู่พอดีเลยค่ะ
อ้าวนี่นะก็ซื้ออาหารแล้วก็เครื่องดื่มมาเต็มเลย
อ๋อดีจังเลยค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะเดี๋ยวหนูถือให้นะคะ
จ้า
เข้ามาเลยค่ะ
โอ้โห อาหารน่ากินทั้งนั้นเลยนะเนี่ย แล้วพวกน้าจะกินหมดไหมเนี่ย
นานๆเจอกันทีค่ะต้องเป็นพี่กันหน่อย
งั้นนาไม่เกรงใจแล้วนะ
เอาเลยเชิญเชิญเชิญ
อร่อยมากเลย
อร่อยใช่ไหม
ใช่
อันนี้เคสทำเองหมดเลยเหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะ โอ้โห
เก่งนะเนี่ยเราอ่ะ
ฝีมือนี่สุดยอดเลย อร่อยไหมคะ
ยำอร่อย ต้มยำด้วย อร่อยมาก หายใจไม่ออก หายใจไม่ออก ช่วยด้วย
เดี๋ยวนี้เป็นอะไรคะ
เกิดอะไรขึ้น
ลุงเจสซี่เป็นอะไรคะ
เดี๋ยวหนูไปหยิบยาให้นะคะ
ช่วยด้วย
ทานยาก่อนนะคะลุงเจสซี่
ระหว่างที่เรารอรถพยาบาลมา ฉันอยากให้ทุกคนตอบคำถามว่า daddy เกิดอาการแพ้ได้ยังไง
สงสัยเบียร์ต้องไปถามเคสแล้วแหละ เพราะเคสอะเป็นคนเตรียมอาหารอยู่คนเดียว
นั่นน่ะสิ เราสองคนไม่ได้เป็นคนเตรียมอาหารเลยนะ
แต่อาหารอีกสองอย่างหนูไม่ได้คนทำนะคะน้าสองคนเป็นคนเอามา
ไม่เป็นไรค่ะพี่เคฟ เดี๋ยวหนูจะถามคำถามทีละคน ขอให้ทุกคนตอบตามความจริง น้าฝ้ายคะ ก่อนที่น้าฝ้ายจะมาที่นี่ น้าฝ้ายไปไหนก่อนคะ
เออ น้าก็มาจากที่บ้านเลยน้าไม่ได้ไปไหน
แล้วน้าฝันล่ะคะ ไปที่ไหนมาก่อนหรือเปล่า
น้าก็แวะซื้ออาหารที่ร้านเจ๊แมวหน้าปากซอยไงล่ะ
เดี๋ยวหนูจะให้โอกาสนะพูดความจริงอีกที ว่าก่อนหน้านี้ได้แวะไปไหนก่อนหรือเปล่า โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มที่น้าฝ้าย daddy กับน้าฝ้ายเป็นเพื่อนสนิทกัน แต่ก็มักจะทะเลาะกันเรื่องที่จอดรถเสมอ
นี่คุณเจสซี่ อันนี้มันที่จอดฉันนะ
ผมจะจอดตรงนี้
แต่นี่มันเป็นที่ประจำของฉันนะ คุณไปจอดที่อื่นสิ
คุณไปอุ่น คุณไป
ไม่
จอดที่อุ่น
ตรงนี้ที่จอดฉัน
ไม่ ผมจอดตรงนี้
คุณไปย้ายรถคุณเดี๋ยวนี้เลย ไปย้ายเดี๋ยวนี้เลยนะคุณเจสซี่
ไม่ไป จอดตรงนี้ คุณไปที่อุ่น
ไม่ ฉันจะจอดตรงนี้ ที่จอดของฉันอยู่ตรงนี้
ไม่
จนมีหลายครั้งถึงขั้นลงไม้ลงมือกันเลย แต่น้าฝ้ายไม่เคยไปไหนกับ daddy ทำให้ไม่รู้ว่า daddy แพ้เนยถั่ว ส่วนน้าฝัน น้าฝันกับ daddy กำลังร่วมมือกันทำธุรกิจ
โอเค เสร็จแล้ว
ทำให้น้าฝันกับ daddy ต้องออกไปพบลูกค้าอยู่บ่อยๆ
คุณเจสซี่คะ
ครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะมีพบลูกค้าที่รัชดาที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ไปต่อที่เซ็นทรัล
โอเค
ค่ะ
โอเค
แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่ง daddy กลับมาเพราะอาการแพ้เนยถั่ว นั่นก็แสดงว่าน้าฝันรู้ว่า daddy แพ้เนยถั่ว
ฮะ
วันนี้นะฝันไปซื้ออาหารที่ร้านเจ๊แมว เดินไปอีกหน่อยก็มีซูเปอร์มาร์เก็ต และที่ซูเปอร์มาร์เก็ตมีเนยถั่วขาย
ไม่จริงอ่ะ บีอย่ามาสร้างเรื่องนะน้าก็ไปแค่ร้านเจ๊แมวแค่นั้น
ถ้าน้าฝันไปแค่ร้านเจ๊แมว รองเท้าของน้าฝันก็คงไม่เปื้อนยางมะตอย แต่พอน้าฝันต้องข้ามถนนไปซื้อเนยถั่วที่ซูเปอร์มาร์เก็ต ตรงนั้นเขากำลังทำถนน รองเท้าของน้าฝันก็เลยเปื้อนยางมะตอยไงคะ
น้าฝันทำแบบนี้ทำไมคะ
ก็พี่เจสซี่อะสิ จะขอถอนหุ้นน้าก็เลยต้องโดนปรับจากลูกค้า
แต่ก็ไม่เห็นต้องฆ่าแกล้งกันเลยนี่คะ
น้าก็ไม่ได้จะฆ่าน้าก็แค่จะสั่งสอน
จะบ้าเหรอ แพ้อาหารไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะ ถึงตายเลยนะฝัน
ฉันไม่รู้ ฉันไม่รู้
พี่เคสคะ โทรแจ้งตำรวจหรือยังคะ
ยังเลย
งั้นโทรเลยค่ะ เพราะหนูมีหลักฐานแล้ว นี่ค่ะ หนูอัดเสียงไว้ทั้งหมดเลยค่ะ
จริงๆอ่ะค่อยๆพูดกันก็ได้นะฝัน ไม่น่าทำแบบนี้เลย บีอ่ะแจ้งความก็ถูกแล้ว เพราะเนี่ยคือคดีพยายามฆ่า แจ้งเลยบี
พี่เจสซี่ฉันขอโทษ บีเคสอย่าจับน้าเลยนะนะขอโทษอย่าจับน้าเลยนะทุกคนอย่าจับน้าเลยนะ
แจ้งความเลยบี
เพื่อนๆคิดว่าเราควรจะทำยังไงกับน้าฝัน อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะคะ
ยกโทษให้นะเถอะนะนะขอโทษนะจะไม่ทำอีกแล้ว
โอ้เมื่อไรรถพยาบาลจะมา หายใจไม่ออก
Brianna.